ประท้วงตำรวจกันไม่รู้ยังไง Black Lives Matter นะครับ เพราะตำรวจเนี่ยใช้อำนาจของการแต่งกายที่เป็นชุดตำรวจเนี่ย มาทำร้ายให้กับประชาชนอเมริกา Good morning ครับ โอ้ต้อง Good afternoon แล้วสินะ ปุ้ยฮัลโหลทุกคนเร็ว ภรรยาผมนะครับ ผมจะมีนะคนขับรถนะ จันทร์ถึงศุกร์นะ ชื่อนิกนะ แต่พอเสาร์อาทิตย์ผมนะครับ คนขับรถผมแปลงกายนะ เป็นนางฟ้าชื่อปุ้ย <laughs> โดยที่ไม่ต้องมีค่าจ้างอะไรเลย นอกจากเลี้ยงอาหารเที่ยงอย่างเดียว ตอนนี้ปุ้ยกับผมกำลังจะไปกินโมโม่คาเฟ่นะ ใครเคยกินโมโม่คาเฟ่ไหม เป็นร้านโปรดอันหนึ่งของผมเลยนะครับ ก็ตื่นเช้าขึ้นมา ข่าวเยอะนะเมืองไทยตอนนี้นะ เอา ข่าวแรกเลยดีไหม เป็นข่าวที่ผมว่าทุกคนกำลังจับตามองอยู่นะ หรืออาจจะมีจิตใจคิดนะครับสำหรับกลุ่มที่สนับสนุนคนคนนี้เขานะ ก็คือโดนอีกแล้วนะ ฝ่ายเสื้อแดงโดนอีกแล้ว ฝ่ายเสื้อแดงโดนอีกแล้ว โดยที่ฝ่ายพันธมิตรหรือฝ่ายเสื้อเหลืองเนี่ยไม่เห็นจะโดนกันสักคนเลย ข่าวนี้คือข่าวอะไรครับ ก็คุณณัฐวุฒิใช่ไหมณัฐวุฒิสายเกลือใช่ไหมถ้าผมผิดช่วยขอโทษทีนะณัฐวุฒินะ ผู้นำคนหนึ่งนะครับของเสื้อแดงนะ กับ กลุ่มของเขารู้สึก4 คน 5 คนเนี่ยนะ ก็ได้ถูกนะครับตัดสินจากศาล ให้เข้าคุกนะครับ หลายปีเหมือนกันนะ กับเรื่องที่เขาไป ศาลเขาจะบอกไปบุกนะไปบุกหรือไปประท้วงนะครับ หน้าบ้านของนะครับ ท่านเปรมนะครับตินสุรานนท์นะครับสี่เสาเทเวศใช่ไหมตอนช่วงที่เสื้อแดงออกมาประท้วงกัน คดีนี้ก็หลายปีนะ ครับ สุดท้ายแล้วก็วันนี้คุณณัฐวุฒินะครับ กับกลุ่มเขานะครับ ก็โดนนะครับศาลตัดสินว่าให้เข้าคุกนะครับ ให้เข้าคุกแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในคุกแล้ว นะครับ โดยที่หลายคนเนี่ยจะมองว่าเห็นไหมเสื้อแดงโดนอีกแล้ว นะกลุ่มเสื้อเหลืองที่ไปบุกนะครับ แล้วน่าจะทำความเสียหายให้กับประเทศชาติมากกว่า คุณณัฐวุฒิกับกลุ่มเนี่ยไปประท้วงหน้าสี่เสาเทเวศนะคือไปประท้วงที่ สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ ปิดสนามบิน หรือเข้าไปนะครับบุกนะครับทำเนียบรัฐบาลเลยนะครับ เพื่อจะไปขับไล่ตอนนั้นท่านสมชัยวงศ์สวัสดิ์นะ หรือไปนะครับทำร้ายนะสถานที่ตำรวจเลยนะ คนพวกนี้ก็ยังเดินอยู่ในสังคมได้ บางคนก็กลายเป็นสสบางคนก็กลายเป็นรัฐมนตรี บางคนก็ยังมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมนะครับ โดยที่คนพวกนี้มีคดีหมดนะครับ แต่ยังไม่โดนสักคน แต่ณัฐวุฒิตอนนี้โดนแล้ว แล้วเมื่อเช้าผมก็ได้ดูวิดีโอนะ ที่คุณณัฐวุฒิเขาทำออกมานะ ที่บอกว่าถ้าคุณได้ดูวิดีโอนี้ก็แปลว่าผมโดนเข้าคุกแล้ว นะครับ จะให้ผมพูดยังไงดีเรามาวิเคราะห์กันนะ นี่เป็นปัญหาใหญ่ของเมืองไทยอันหนึ่งเลยนะครับนี่เป็น อย่าบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่อันหนึ่งของมันเป็นปัญหาผมว่าใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ก็คือ ระบบ ที่คนไทยไม่รู้สึก ว่าความยุติธรรมเนี่ยมันทั่วถึง ใครที่สนับสนุนรัฐบาลหรือใครที่สนับสนุน พลังเก่าอำนาจนะครับ พวกนี้ก็อาจจะโดนคดีนะแต่โอกาสเข้าคุกนี่น้อยมาก หรือยังไม่โดนสักที หรือก็ได้เป็นยิ่งใหญ่กันในสังคมวันนี้ แต่ฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยหรือคนที่ไม่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยโดนกันเพียบนะครับ อยู่ในคุกกันเพียบ รัฐบาลหรือระบบยุติธรรมไทยเนี่ยจะอธิบายยังไง คดีมันก็เหมือนกันนะใช่ไหมกับคดีคุณณัฐวุฒิเนี่ยกับคดีคุณสนธิ หรือคดีมาคุณสนธิอย่าพูดเลยคุณนามสุเทพใช่ไหม หรือหลายๆคนนะคุณจุติไกรฤกษ์เงี้ยใช่ไหมไม่จุติไกรฤกษ์ใช่ไหมไม่ดิอดีตรัฐมนตรี กระทรวงต่างประเทศเราชื่ออะไรนะไม่ใช่จุติไกรฤกษ์สิอีกคนหนึ่งนะ ที่ไปบุกสนามบินเนี่ย ทำไมเขายังเดินอยู่ในสังคมได้โดยที่ให้แฟร์นะตอนบุกสนามบินด้วยเสื้อเหลืองเนี่ย เสียหายมากนะ แต่เสื้อแดงไปบุกอาเซียนไปอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้อยู่ในคุกหมด แต่คนที่ไปบุกสนามบินโดยที่ในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ย ไม่มีใครเขากล้าบุกสนามบินกันนะเพราะมันทำให้ประเทศชาติเสียหายมาก ก็ยังอยู่ข้างนอก เดินได้ไปช้อปปิ้งได้กินข้าวที่เอ็มโพเรียมได้ คนก็ยังนับถืออยู่ดีเพราะอะไรล่ะเพราะอะไรอ่ะ โดยที่คดีสนามบินหรือคดีเข้าไปบุกในสภาเนี่ยมันมาก่อนคดีของณัฐวุฒิเขานะที่ไป ผมไม่ได้พูด ว่าคุณณัฐวุฒิไม่ควรจะโดนเอาให้เข้าใจถูกกันนะดีแล้วนะ ก็จะได้รู้กันว่าใครที่ทำผิดกฎหมายก็ หรือทำให้ประเทศชาติเสียหายในสายตาของ คนในกลุ่มนั้นนะอาจจะไม่ได้สายตาผมนะ ก็ควรจะโดนกฎหมาย ดูแล ปัญหาไม่ใช่ตรงนั้นครับ <coughs> รัฐบาลปัญหาไม่ใช่ตรงนั้นครับพวกที่มีอำนาจทั้งหลายปัญหาคือมันดูแลไม่ทั่วถึง ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งโดนตลอด โดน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 ทุกปีจะมีข่าวว่าเสื้อแดงเข้าคุกไม่เป็นณัฐวุฒิก็เป็นจตุพรก็เป็นคนนู้นคนนี้ แต่ฝ่ายเหลืองผมยังไม่เห็นเข้าสักคนเลยที่มีชื่อเสียงนะ ไม่เห็นสักคนเลย นะหรือคดีที่มีการยิง คนตายที่วัดแต่ใช่ไหมครับ ก็เงียบ คือมันมีคนผิดอ่ะอีกฝ่ายแดงก็มีคนผิดอย่าเข้าใจผิดนะฝ่ายแดงก็มีคนผิดแล้วก็วันนี้ณัฐวุฒิก็ชัดเจนแล้วว่าผิด ถึงโดนเข้าคุก แต่ตกลงฝ่ายเหลืองจะไม่มีคนผิดบ้างเลยเหรอ มันจะมีฝ่ายคนผิดบ้างเลยเหรอ จะป้องกันกันไปถึงไหนระบบยุติธรรมมันแย่ ครับแล้วถ้ามันระบบยุติธรรมมันแย่เนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยแหละที่มีการแตกแยกกัน นะครับวันนั้นก็มีดราม่ากันเรื่องคุณชอนอะไรเนี่ยใช่ไหม นะคุณชอนกับคุณจอนนะผมจะเรียกอย่างนี้นะชอนกับจอนนะน่ารักทั้งคู่ นะจริงๆแล้วสองคนเนี่ยชอนกับจอนเนี่ยไม่น่าจะทะเลาะกันนะน่าจะมารวมพลังกัน เพราะสองเสียงเนี่ยเพราะว่าเป็นสองเสียงที่มีพลังนะถ้าสองคนนี้ไม่ทะเลาะกัน ก็จะได้ให้สังคมเดินหน้านะแต่ผมเข้าใจพอยต์ของจอห์นวินยูเขาใช่ไหมจอห์นเขาบอกว่า เราจะไปสนับสนุน พวกที่ทำร้ายประชาชนได้ยังไง ชัดเจนนะจอห์น ชอนใครก็ได้นะ พี่ไม่แน่ใจว่า เราเล็งถูกก็เปล่า ดูเหมือนตอนนี้คนที่ทำร้ายประชาชนเนี่ยก็คือระบบยุติธรรมนะแน่นอน คำถามคือแล้วใครสั่งเขาลงมาไม่เถียง แต่มันชัดเจนมากว่าคนพวกนี้เขามีอาวุธที่ใหญ่มากคือระบบยุติธรรมคือศาล คือการตัดสินวิ่งคดีให้มันเร็วขึ้นเพื่อให้ฝ่ายที่ประท้วงเนี่ยโดนเข้าคุกก็แปลว่าอะไรเขาไม่ต้องใช้ระบบเผด็จการหรอกเขาไม่ต้องใช้ปืนหรอกเขาไม่ต้องใช้ลูกกระสุนหรอก เขาใช้ ผู้พิพากษา นะหรือระบบยุติธรรมที่เดินช้าสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งแต่เดินเร็วมากสำหรับอีกฝ่ายหนึ่ง เข้าใจผมถูกนะผมไม่ได้บอกว่าศาลตัดสินผิดเรื่องคุณณัฐวุฒิผมเพียงพูดว่าทำไมมันไม่ตัดสินให้ทั่วถึง หรือ2 วันที่แล้วก็เป็นข่าวที่ตลกมาก ที่ตำรวจนะครับ คนที่สอบสวนตำรวจใช่ไหมเรื่องคดีของลูกชายของ กระทิงแดงเนี่ย ได้ออกมาพูดเลยว่าตำรวจที่ตรวจสอบเรื่องนี้หรือขบวนยุติธรรมที่ตรวจสอบเรื่องที่ลูกชายของ เจ้าของเรดบูล ได้ฆ่าพูดคำแต่งตัวนะฆ่า ตำรวจตาย แต่สุดท้ายแล้ว คณะสอบสวนเนี่ยบอกเลยว่าตำรวจทำงาน ห่วย ทำงาน บกพร่อง ทำงานชุ่ย นะจนปล่อยให้เด็กคนนี้นะครับไปเดินช้อปปิ้งร้านเออร์เมสร้านหลุยส์วีทอนต่างประเทศได้ พ่อแม่เขาก็ยังเดินอยู่ในสังคมนะใครเจอเขาไหว้ นะใครเจอเขานับถือว่าโอ้ครอบครัวยุทธวิทยารวยเราต้องนับถือว่าเขารวย นะ แต่คนอื่นเนี่ยนะลองดูสิลองไปฆ่าตำรวจตายสิเอาผมก็ได้ ลองขับรถชนตำรวจตายดิ ผมคงนั่งเน่าอยู่ในคุกแล้วอะนะ 100% นั่งเน่าแน่อยู่ในคุก งั้น สองอย่างที่เกิดขึ้นภายในไม่กี่วันเนี่ยหนึ่งเรื่องที่ตำรวจเอง โดน บอกมา ว่าดำเนินคดียุติธรรมให้กับตำรวจที่เสียชีวิตเพราะลูกของ คนรวยมากในเมืองไทยกระทิงแดงฆ่าเขาตาย ก็หลุดไป วันนี้ณัฐวุฒิอยู่ในคุกดี แต่คนอื่นไม่อยู่เลยอธิบายกันยังไง ไม่ได้หมายความว่าต้องปล่อยณัฐวุฒิออกมานะหรือไม่ได้หมายความว่าต้องไม่เล่นงานเรื่องเสื้อแดง แต่มันควรจะเล่นงานให้ทั่วถึงไหม เพราะว่าถ้าขบวนยุติธรรมเนี่ย นะครับเป็นอย่างนี้นะ แล้วคนไทยจะพึ่งพาอะไรล่ะ ก็เลยมาเรื่องตำรวจ ผมเห็นวิดีโอที่ช้อนะคุณช้อใช่ไหมคุณช้ออดีตเลขาแบบช่อโทษทีนะช่อนะ ผมชอบนะเด็กคนนี้นะ <laughs> I like her actually ช่อก็มันดีนะโอ้โหถ้าช่อจอห์นเวนยูกับชอนจับมือกันได้นี่เป็นยังไง น่าจะมันดีนะ ที่ช่อเขาไปถ่ายคลิป น่าจะหน้าวัดพระแก้วใช่ไหมถ้าผมดูถูกนะถ้าดูไม่ถูกก็ขอโทษทีนะ แล้วก็มีตำรวจเนี่ย ทั้งนอกแบบทั้งในแบบนะ มารบกวนเขามาถามคำถามเขามาถ่ายอะไรมาทำอะไรอะไรเงี้ยตำรวจครับ คุณมีอะไรทำดีกว่าจะมานั่งขู่ช่อไหม คุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะคนเขาจะถ่ายวิดีโอคลิปบนถนนน่ะ ที่จะมาถามว่าคุณมาถ่ายเรื่องอะไร คุณมาทำทำไม ผมต้องรู้ว่าข้อมูลคืออะไรคุณไม่ต้องรู้ครับตำรวจไม่ใช่เป็นหน้าที่คุณที่ต้องรู้เลย นะ เขามีสิทธิ์ที่จะถ่ายคลิป เขาไม่ได้รบกวนใครเขาไม่ได้ไปบล็อกถนน เขาไม่ได้ทำให้รถติดเขาไม่ได้อะไร นะแต่แทนที่ตำรวจจะใช้เวลาไปจับลูกของคุณอะไรนะเฉลิมหรือเฉลียวอะไรยุทธวิทยาเนี่ยใช่ไหมที่ฆ่าคนของคุณตายเองนะ คุณมานั่ง ขู่ คุณมานั่งจับตาตำรวจ 4-5 คนแล้วผมในวิดีโอคลิปของช่อเนี่ยนะเพื่ออะไร ฮะเพื่อให้สังคมเกลียดตำรวจมากขึ้นเหรอคุณไม่มีอะไรน่าทำมากกว่านี้เหรออันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกับสถาบันตำรวจนะครับท่านจักรทิพย์ครับ ตำรวจเป็นสิ่งที่เราควรจะให้เกียรตินะครับท่านให้เกียรติแต่เมื่อตำรวจเนี่ย ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเป็นอาวุธของการเมือง เป็นอาวุธของความไม่ยุติธรรม เป็นอาวุธที่มีเอาไว้เพื่อจะขู่ประชาชนเนี่ย มันไม่ดีอะนะครับหรือมีคดีหนึ่งเพิ่งเห็นข่าว3 วันที่แล้วใช่ไหมครับ ที่มีน้องนักเขียนคนหนึ่งอะนักวาดรูปใช่ไหม ที่ไป ฉายแสงไฟคุณปรีดีประนมยงค์ตรงฝาผนังเนี่ย แล้วพอกลับบ้านมาเนี่ยก็มีตำรวจนอกแบบ4 คน มารอที่บ้านเลย มารอทำอะไรครับ มารอจัดบ้านให้เขาเหรอมารอล้างห้องน้ำให้เขาเหรอ ไม่ใช่ครับมารอเพื่อจะขู่เขาเพื่ออะไร เพื่ออะไรนี่ไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจไม่ใช่ขู่คนไทย หน้าที่ของตำรวจคือดูแลคนไทย หน้าที่ของตำรวจไม่ใช่เป็นอาวุธของการเมือง แต่เป็นอาวุธของประชาชนที่จะสู้กับความไม่ ถูกต้องของการเมือง เมื่อไหร่ตำรวจเนี่ยให้ความรู้สึกกับประชาชนว่าเขาคือโจร จบ ดูอย่างอเมริกาสิครับ ตอนนี้เขาออกไปประท้วงตำรวจกันไม่รู้ยังไง Black Lives Matter นะครับ เพราะตำรวจเนี่ยใช้อำนาจของการแต่งกายที่เป็นชุดตำรวจเนี่ย มาทำร้ายให้กับประชาชนอเมริกา ตำรวจไทยจะเป็นอย่างนี้เหรอครับ เพราะว่าท่านจักรทิพย์เนี่ยเป็นผบ.ตร.ที่ดีนะผมชอบนะ เหมือนกับชอนชอบประวิตรนะผมขอพูดผมชอบท่านจักรทิพย์ก็แล้วกันอย่า unlike ผมกันมากนะ จริงๆผมรักทุกคนนะแต่ผมก็มีสิทธิ์มีความคิดเห็นเลยนะ แต่ก็บอกกับท่านจักรทิพย์ครับก่อนที่ท่านจะ retire เนี่ยนะ ปรับปรุงระบบตำรวจที่ได้ไหมนะให้ศักดิ์ศรีกลับกับ สีน้ำตาลของเราได้ไหมเพราะวันนี้ศักดิ์ศรีตำรวจเนี่ยหมดเลย กับการกระทำที่เขาทำกัน คือมีไว้ขู่ประชาชน ไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันประชาชน แล้วเจริญกันได้ยังไงครับถ้าสังคมไทยเป็นอย่างเงี้ยผมสงสารตำรวจนะผมเชื่อไม่ใช่ตำรวจทุกคนเลวหรอก แต่เมื่อมันมีไอ้เลว10 คนหรือไอ้พวกที่ชอบเลียตูดนายเนี่ย ที่คิดว่าการย้ายตำแหน่งมีวิธีเดียวเลยคือต้องคบกับนักการเมืองเลวๆหรือดูแลผลประโยชน์ของนักการเมืองเลวๆเนี่ยนะ ประเทศชาติก็เจ๊งหมดครับ ตำรวจเป็นสิ่งที่ดี แม่ผมเป็นตำรวจครับ แม่ผมเป็นคนที่ริเริ่ม โรงเรียนโรงพยาบาลตำรวจคนแรกตึกที่วันนี้พยาบาลไทยที่เป็นตำรวจได้ไปเรียนมาเนี่ยมาจากฝีมือของแม่ผมครับ ผมชอบตำรวจแต่ผมไม่ชอบการกระทำ ของตำรวจวันนี้ที่มีไว้ขู่คน เพราะมันทำให้เห็นว่าระบบยุติธรรมเราทั้งหมดเนี่ยมันเสียหายนะครับตั้งแต่เรื่องคุณณัฐวุฒิศาลจนถึงตำรวจเลยก็ ฝากกันหน่อยนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับโควิด -19 นะ ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าก็ตกใจนะที่อเมริกานี่ ระบาดนะ ระบาดเยอะมากเมื่อวาน 37,000 คนที่อเมริกา วันนี้ก็อีกเป็นหมื่น เมืองไทยเรายังโชคดีนะครับโดยที่ผมก็วิเคราะห์เยอะนะว่าทำไมอเมริกามันถึง แย่อย่างนี้นะครับ ผมก็ว่าหนึ่งเลยนะก็คือ วัฒนธรรมเขาวัฒนธรรมคนอเมริกาเนี่ยเป็นการที่ยังจับมือกันอยู่นะ shake hand จูบกันกอดกันใช่ไหมครับ แต่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคนอเมริกาเนี่ยไม่ใส่หน้ากาก ไม่ใส่หน้ากาก โดยที่ผมไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีเนี่ยถึงโง่จัง ไม่ใส่หน้ากาก หน้ากากเนี่ยชัดเจนมากนะครับ 50% เนี่ย จะปลอดภัยไปเลยในการจัดการใส่หน้ากาก หน้ากากอาจจะไม่ป้องกันคุณตรงนะแต่มันจะป้องกันอีกคนหนึ่งชัดเจนมากงั้นถ้าเขาป้องกันให้เราป้องกันต่อกันได้เนี่ย หน้ากากเป็นสิ่งที่ผมว่าดีจนหน้ากากล้างมือ พักผ่อนหน้ากากล้างมือพักผ่อนนี่คือ3อย่างที่ผมวิเคราะห์ไม่รู้จะวิเคราะห์ไงแล้วเพราะคนเอเชียทำสิ่งพวกนี้หมด แต่คนอเมริกาไม่ทำสักอย่าง นะครับ เศรษฐกิจเราเนี่ยกลับมาฟื้นได้แล้ว เพราะอะไร เพราะผมว่าคนไทยเนี่ยดีใส่หน้ากากนะใส่หน้ากากนะเมื่อเช้าผมก็ลงไปแล้วนะผมไปเจอโรงงานเพื่อนผมพอดีนะชื่อคุณเรวัตนะเขาทำมิสเลลี่เนี่ยนะครับเห็นไหมมิสเลลี่อาจจะรู้กันนะมิสเลลี่ที่ส่งดอกไม้อะนะ ตอนนี้พี่เรวัตเขาเลยลงทุนนะครับทำหน้ากากนะหน้ากากเขาดีมากนะหนามาก3 ply เลยนะใช้เทคโนโลยีของ 3M นี่ไม่ได้ขายของนะ แต่ก็ถ้าใครอยากได้ก็ message มานะครับ ผมซื้อของเขาเนี่ย supply ปีนึงเลย ผมไปซื้อเมื่อวานเลยว่าพี่เรวัต พี่เรขายถูกขนาดนี้ผมขอซื้อมา เก็บไว้ที่บ้านปีหนึ่งเลยผมกลัวอะไร ผมกลัวเดี๋ยวจะมีเฟส2มาเมืองไทย ตอนนี้เราจะยังโชคดีก็ได้เพราะมันยังร้อนอยู่ นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเวลาหน้าหนาวแล้วเนี่ยจะ มีอะไรหรือเปล่าผมก็เลยบอกผมขอตุนไว้ก่อนก็แล้วกันขอสั่งมัน นะตุนนะ500ชิ้นเลยนะครับ โดยที่พี่เรวัตตอนนี้เขามีราคาพิเศษนะว่าราคาเพื่อนทอมก็แล้วกันนะพี่ทำให้ก็คือ90ชิ้นนะ90ชิ้น3ชั้นเลยนะครับ3ชั้นนะหนามาก90ชิ้นส่งให้ถึงบ้านเหมือนกับมิสเลลี่ส่งดอกไม้ให้ถึงบ้านนะ พี่เรวัตเขาคิดเพียง599บาท หน้ากากนะครับระดับ 3M เลยนะ3 ply ผมใช้เองแล้วนะผมว่าดีนะถ้าไม่ดีผมไม่บอกหรอกครับถ้าไม่ถูกกฎหมายผมไม่พูดหรอกนะ อันนี้ดีจริงผมอยากให้เพื่อนๆผมได้โอกาสใช้นะเขาคิด599บาทสำหรับ90ชิ้น นะผมได้สั่งไป 2,000 บาทเลยเพื่อผมจะได้รับทั้งปีเลย นะสั่งไปได้นะที่ @ sign นะ @ sign นะ Line ID นะ Healthy Aging HEALTHYAGING @healthy aging นะครับ แล้วก็ ลงไปว่าเป็นเพื่อนคุณทอมนะ เขาก็จะขายให้90ชิ้น599บาทนะหน้ากากสำคัญจริงครับนะ แต่ก็ไม่สำคัญนะเท่ากับอย่างที่ผมบอกนะถ้าประเทศไทยอยากกลับมา ในสิ่งที่ดี นะครับ ก็ ความยุติธรรม งั้นจอห์นวินยู โบมัทนา ช่อ นะอย่าเพิ่งไปเรามาร่วมมือร่วมใจกันมะ นะแทนที่เราจะประท้วงนายกประยุทธ์จันทร์โอชา แทนที่เราจะประท้วงประวิตรเราไปประท้วงกันบ้านหน้าศาลมะหน้าผู้พิพากษามะ คนที่เขาตัดสินใจ ที่ทำให้ประเทศไทยตอนนี้มีความรู้สึกว่าระบบยุติธรรมมันไม่แฟร์หมดเลย คนพวกนี้มีคุณวุฒินะ เป็นคนที่เราเรียกว่าดีของในสังคมผู้พิพากษาต้องเป็นคนดี ตำรวจต้องเป็นคนดี แต่เมื่อเขาตัดสินใจเป็นอาวุธของอำนาจ เพื่อจะมาขู่คนไทยเนี่ยเขาไม่เป็นคนดีแล้วครับ เขาเป็นคนเลว แล้วความเลวเนี่ย มันเหมือนกับ ปลวกอะ ที่จะแทะนะครับ ความมั่นใจของคนไทย ในระบบยุติธรรมของประเทศชาติเนี่ย จนวันหนึ่งบ้านเราจะล้มนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ